ตอนนี้ขึ้นอีสานตอนบนแล้ว ค่ะ
ประตูสู่อีสานตอนบน ด้านหน้าเรานะครับ พระธาตุขามแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แก่ง
พระ อีสานตอนบนนะครับจะเป็นกลุ่มของพระธาตุนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะ เรียกว่า มี การเป็นอยู่นะครับที่ใกล้พุทธศาสนานะครับจะนำศิลปะแบบ คน ลาวลาวนะครับมาร่วมด้วยนะครับ มีความเชื่อนะครับ
สวยมาก
ขามแก่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจังหวัดนครพนมนครพนมก็จะมีพระธาตุองค์ใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่นะครับขวามือเรา
อ๋อสวยงาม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 
ดั้งเดิมที่เมืองโบราณสร้างก็คือพระธาตุพนมองค์เก่าที่เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเก่าองค์พระองค์เก่า อันนั้นเรารื้อถอนลงมาแล้วนะครับ เหลือแค่โบสถ์ดินกับหอไตรนะครับเป็นศิลปะแบบลาวนะครับ
สวยมาก
ซ้ายมือนะสกลนครนะครับ สกลนครก็จะมีสองสถานที่นะครับพระธาตุเชิงชุมนะครับกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับละครพื้นบ้านนะครับเท้าผาแดงนางไอ นะครับหนองหานนะครับ พระราชจำลองนะครับนิทานพื้นบ้าน เนาะที่พญานาคขึ้นถล่มหนองหานนะครับที่ขวามือเรา อีสานตอนบนนะครับก็จะ รวบรวมเรียนนะครับของอีสานตอนบนไว้ที่นะครับกาฬสินธุ์ สารคามนะครับ
สวยมากเลย
รูปแบบต่างๆนะเป็นโซนเหนือโซนอีสานบนนะครับ
ทำ สวยมาก สวยมาก
แล้วก็จำจำลองสถานธรรมนะครับ เป็นที่พักสงฆ์นะครับ หินที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจังหวัดอุดรธานีหอนางอุษานะครับ
โอ้สวย
ใช่ครับ เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะเป็นสมัยอยุธยาเพราะว่ามีภาพเขียนสีนะครับเรื่องราวต่างๆเก่ามากนะครับก็เลยเป็นที่เป็นชิ้นหนึ่งนะครับอยู่ในเมืองโบราณ ด้านหน้าเรานะครับพระธาตุบังพวนหนองคาย
สวยมาก
เท่าขนาดองค์จริงครับด้านในก็ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับด้านใน วันสำคัญต่างๆก็มาเวียนเทียนที่นี่นะครับ ส่วน ก็จะเป็นศิลปะแบบลาวๆอยู่นะครับ เพราะว่าติดฝั่งลาว รวมถึงจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยก็จะมีพระธาตุศรีสองลักษณ์ สร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยานะครับ สร้างเชื่อมสัมพันธไมตรีกับลาวนะครับ พระธาตุศรีสองลักษณ์จังหวัดเลย จังหวัดเลยเราก็จะ นะครับ ส่วนล่าง จะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์
เจอแล้ว
ก็จะมีอำเภอลับแลนะครับ ซึ่งมี มณฑปพระพุทธบาทยืนนะครับมีสอง